รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดร.ยุพา ทวีวัฒนะกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมและประธานอนุกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เป็นประธานเปิดกิจกรรม The Power for Change สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคมครั้งที่ 4 ภาคกลางและภาคตะวันออก ซึ่งเป็นเวทีสุดท้าย ภายใต้โครงการจัดเวทีส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน 5 ภูมิภาค ประจำปี 2565 ชูแนวคิดกองทุนสร้างสรรค์สื่อ สื่อสร้างสรรค์สังคม เพื่อสร้างระบบนิเวศสื่อที่ดีด้วยการสนับสนุนให้เกิดกระบวนการคัดกรองสื่อปลอดภัย สร้างการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน สถาบันการศึกษา องค์กรชุมชน ภาคประชาสังคม และภาคประชาชน การขยายเครือข่ายด้านสื่อปลอดภัย สร้างทักษะการรู้เท่าทันสื่อสารสนเทศและดิจิทัล รวมถึงการนำต้นทุนทางวัฒนธรรม ประเพณี และวิถีชีวิตที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์มาสร้างสรรค์สื่อ เพื่อเป็นเครื่องมือในการสร้างมูลค่าเพิ่ม และขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ พร้อมกันนี้ ดร.ธนกร ศรีสุขใส ผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ร่วมสรุปผลและถอดบทเรียนตลอดจนความท้าทายในการแก้ไขปัญหา เพื่อส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จากการจัดเวทีส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน 5 ภูมิภาคจำนวน 4 ครั้ง ครอบคลุมภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราช ภาคเหนือจังหวัดเชียงราย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุดรธานี และภาคกลางและภาคตะวันออกกรุงเทพมหานคร
กองทุนเป็นอะไรที่ประชาชนอยากจะมีส่วนร่วมด้วย เราเป็นองค์กร ที่เรียกว่าบริการส่งเสริมสนับสนุน เราไม่ใช่องค์กรบังคับใช้กฎหมาย แม้ว่าเราจะมีภารกิจในการ เฝ้าระวังสื่อที่ไม่ปลอดภัยไม่สร้างสรรค์ก็ตาม เราเนี่ยต้องการสร้างการรับรู้การตระหนักรู้ให้กับประชาชน ให้กับภาคประชาสังคม ควบคู่ไปกับการที่จะมาเชิญชวนประชาชนให้ร่วมกันผลิตสื่อดีๆ ในยุคที่ทุกคนเป็นสื่อได้เนี่ยถ้าทุกคนต่างก็นำเสนอสิ่งที่ตัวเองต้องการโดยไม่มีองค์ความรู้ ไม่มีกรอบไม่มีแนวทางนะครับ สังคมก็อาจจะวุ่นวายได้ ประชาชนก็ไม่ได้ประโยชน์เลยจากการเปลี่ยนแปลงของภูมิทัศน์สื่อ การที่ทุกคนเป็นสื่อได้จริงๆเนี่ยมันมีทั้งด้านบวกและด้านลบ ความยากก็คือว่าการสร้างคอนเทนต์ที่จะให้กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันนำเสนอแบบทื่อๆไม่ได้ ตรงๆก็ไม่ได้ ต้องใส่สิ่งที่เรียกว่าทั้ง creativity นะครับใส่นวัตกรรม ใส่ความคิดสร้างสรรค์ ใส่ความยากคืออยู่ตรงนี้ ก็คิดว่าเราน่าจะมีความชัดเจนขึ้นเป็นลำดับ แล้วก็น่าจะประสบความสำเร็จได้ นะครับ โดยการทำงานร่วมกันอย่างจริงจัง
สำหรับ TMF Power for Change สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม ถือเป็นก้าวย่างที่สำคัญในการนำข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากทุกภาคส่วน ทั้งภาคีเครือข่าย หน่วยงานองค์กรภาครัฐ องค์กรวิชาชีพ ภาควิชาการ ภาคประชาสังคม และประชาชนทั่วไปในระดับภูมิภาค มาต่อยอดให้เกิดการมีส่วนร่วมในการผลิตสื่อที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์ รวมทั้งการนำข้อเสนอแนะต่างๆ มากำหนดเป็นแผนยุทธศาสตร์การดำเนินงานของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ในระยะ 5 ปีข้างหน้า ซึ่งจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อเป็นกลไกในการขับเคลื่อนให้เกิดนิเวศสื่อที่ดี ให้ทุกคนสามารถเป็นผู้ผลิตสื่อที่มีคุณภาพ และเป็นผู้รับสื่อที่ดี รู้เท่าทันสื่อร้าย ขยายสื่อดี และมีภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง